ช่วงพาทัวร์ลงครัวมาชิม
โอเคครับ วันนี้อยู่กับปูนพาทัวร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะแต่งตัวหล่อๆเท่ๆหน่อยนะอืม วันนี้ก็จะมาทำไก่อบแฟรงกันนะฮะแบบแฟรง
เอ๊ะดูนะ
นี่นะครับ อันนี้คือ
น้
ผู้ผู้กำเกิบนะครับ ผู้กำเกิบ นี่คือผู้ช่วย
ผู้ช่วยอีกแล้ว
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน โอเคนะครับ อันนี้ไก่หมักหมักมาแล้วนะ โอเค เสียบลงไป เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจาน ถ้วยถ้วยไหมถ้วยน้อยเนาะ ถ้วยเล็กนะครับ ไปหาตามร้านสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป ไก่ก็จะซื้อที่โลตัส แต่อันนี้เป็นไก่บ้านนะครับ เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้ไก่บ้านนะทุกคน อันดับแรกเราก็จะขุด ขุดหลุมให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเท่ากับปิ๊บนะ โอเค ผู้ช่วยเราแบบ
กูซอยยังวะเฮ็ดเองทุกอย่างวะ
คุณใส่สองคน
อันนี้อันนี้ผู้ขี้คุยนะ ผู้ขี้คุย
กูซอยยังไงมักไก่กับมัก
ระวัง ระวังตกเด้
ขาไก่กับขา กูเยอะ
เน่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 อดกินนะ โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้นะ เมื่อกี้มันไม่เที่ยงนะ แต่มันจะค่ำแล้วทุกคน มันไม่เที่ยงแต่มันจะค่ำแล้ว มืดฝน
ไปจากไร่
พี่กั้งนะไล่จากไล่พี่กั้ง ใครอยากติดตามเดี๋ยวผมขึ้นหน้าเฟซให้นะครับ
โอ้โห ตลอดเลย
ไปติดตามได้นะครับ นี่ โชว์เฟซปิ้ง ถือถือจะคล้องนะผมโอเค
มันสีล่มบ่วะ
ได้ได้ที่แล้วลองลองอันนี้มึงลองจับเลยโยกโยกมึง ยังไม่ได้ลงคลิปเถียงใหม่นะครับ
เย้
คลิปเถียงใหม่
ถ่ายรูปกันได้ถ่ายรูปกันได้
อืม โอเคครับ อันนั้นก็จะเป็นเล้าไก่นะ นั่นก็จะเป็นที่จอดรถ
แล้วไก่แล้วฉันกำลังจะมาเมื่อฉันกำลังจะมามามา
โอเค เฮ้ยผูกกำเกิบนี่
พวกเราตาม
โอเค อันนี้ก็คุมไปแล้วนะ อันนี้คือวิธีการนวดดินนะ
ฉันไม่น่าให้น้ำนะกังใช่ไหม
เออตามที่มดเลยนี่
ฉันไม่น่าให้ดินนะกั้ง
โอเคนะเราก็จะฝังให้มันแจบนะทุกคน ถ้าไม่แจบเดี๋ยวมัน เดี๋ยวกลิ่น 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 เราเผาฟางมันจะเข้านะ มันสีประแซบนะ
ทั้งน้ำอีกไปกระปุก
มันสีประแซบนะทุกคน
น้องมาดูนะกั้งทำอะไรสิ
ปูปูออกเบิ้งปูออกเบิ้งสุดท้ายนี่ ตายกบ โอเคครับ สุดยอดไปเลยนะครับ อบปิ๊บไก่ ไก่อบปิ๊บครับ เป็นไง โคตรเท่ กับ
เฮ้ยวะ
ฟันหยองฟันหยอง
ไปตั้งน้ำไหนไป
โอเค อันนี้ อันนี้เหมือน เหมือนจะเล่นแล้วนะครับ ไม่ ไม่ได้ทำนะ
นี่แหละเป็นสูตร
อ๋อ มันเป็นสูตร
เออทั้งซึ่งมันสิได้
สูตรเซียนกั้งนะครับ
เออ
สูตรเซียนกั้ง
มันเป็นสูตรเป็นสูตร ดูซื้อเป็นเสียนเถอะ
โอเค เตรียมฟางมาแล้ว คุมเลยนะ คุมเลยนะครับทุกคน คุมเลย เก็บของออกนะ เพื่อที่เราจะได้เผานะ
หอมอ่ะ
หอมอะไรยังไม่ โอ้ย ยังไม่ได้ โอ้ย
แอคติ้งสมมติว่า
โอ้ย สมกับเป็นปูพาทัวร์จริงๆ เนาะ
นะครับ ตอนนี้เราก็จะจุดนะครับ
ไหนบอกว่าไม่ต้องจูดไง
คนเก่ง
โอเค จุดเลยครับทุกคน
รอบเลย
ในการเรียนในสายนะ
หมอบท
โอเคครับ ใครอยากเจอพี่ผมก็ไปมออุบลได้นะครับ โอเค ใครอยากเจอแบบพี่ผมหน้าหล่อๆแบบนี้ก็ติดตามได้ เดี๋ยวผมขึ้น Facebook ให้ โอเค มันก็จะควันขโมงแบบนี้แหละ
มันก็มองจริง
อันนี้น่าจะไม่ใช่ไก่อบฟาง น่าจะเป็นไก่อบควันนะครับทุกคน
ใช่ไก่อบควันจริงโอ้โห
รอพี่เปิดสิครับ โอเคครับ เปิดเลยครับ ช้าๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สุกของจริง
ควรใช้มีดไหมใช้มีดไหมกั้ง
เป็นอย่าง
อ๋อให้เบิ่งดิให้เบิ่งให้ครบดิ
อ๋อ
ใช้มีดไหมกั้ง
สุกไม่สุกก็ดูเอานะทุกคน โอเค ปาชิมเลยนะทุกคน
น้องที่หนึ่งเลยเหรอ
ให้ผู้กำกับกินก่อนนะ
โอ้ย
ระวังร้อนนะครับ เชฟ
ผมเรียกผมว่าเชฟ
Eh, so no one take it personal. We not talk about done.
Be confident.
โอ้จะไม่เป่าอะไร
All me have to do is send for the new gun.
มันหอด
Anything tested, we just fly off those head.
หอดวะ
Lord of mercy.
จานมาใส่ไป โอเคครับ น้องกินแล้วนะ
เอาแล้วครับ
ผู้กำกับกินแล้ว
อือหือบอกเลยว่าลวกปาก
<laughs> ลวกปากไหมครับ ไม่ลวกใช่ไหมครับ แล้วอร่อยไหม เยี่ยมเลยใช่ไหมครับ มันอร่อยขนาดไหนครับ
อร่อยมากมากเลย
อือหื อ ผู้กำกับยังบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะทุกคน โอเค ถึงเวลาเชฟกินเองแล้วนะ เซียนจะต้องกินเองแล้วนะทุกคน โอ้ยโอ้ยตกตก อือหือ very good นะครับ very good นะทุกคน อือหือ เบิ่งเบิ่ง <laughs> ดูครับ
นะครับเจ้าของช่องนะครับ
ซอย <laughs> ซอยให้เจ้าของช่องดูนะครับ โอ้โห ชิมนะทุกคน อือหือ เข้าเครื่องมากเลยนะทุกคน คนหมักก็นี่แหละ
หกโมง
หมักหกชั่วโมงครับ
มันแต่เก้าโมง
แบบ
เผาสี่โมงแรง
เนื้อ เนื้อแบบนุ่มมากเลยนะทุกคน
ปะมีถ้วยปะ
เอาไปให้แม่หนูกินป่ะ
อืม
โอเคครับ เอาไปให้พ่อกับแม่กินนะครับ คุณแม่ชิมหน่อย ฝีมือเชฟกัง อื้อหืออร่อยไหมครับ very good เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หนะครับ
โอ้ไทยเป็นไทยเบิ่งนะเว้ย
กดไลค์กดแชร์ด้วยค่
มืดมืด
โอเคครับ
ะ
ขอโทษขออภัยที่มืดด้วยนะครับ พอ ชิมก่อนชิมก่อน
มาสิมลาย
เออกินเหมือนนั่นแหละ อร่อยไหมครับ อือหือครับ พังงักหัวเลยนะครับ โอเคครับ <laughs> โอเคครับ
โอเคครับจบปูนพาทัวร์
คลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ มืดแล้วนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
อยู่กับสวน
ปูนพาทัวร์ด้วย
อยู่กับบ้านสวน เหมือนเดิมนะ โอเค เวียนหัวแล้ว หมุนจนเวียนหัว โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืม
กดแชร์กดไลค์กด
กดไลค์
subscribe
โอเค พูดใหม่
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องปูนพาทัวร์ด้วย
เย้
เย้
วู้